สวัสดีครับวันนี้เราจะมาที่คลิป แฉโกงแอป Pocket นะครับ มาแฉเรื่องอะไรแฉเรื่อง ไม่ใช่ adpocket โกงเรานะครับก็คือ พวกที่หลอกเราว่าโหลดผ่านลิงก์นั้นลิงก์นี้แล้วได้ แต้มเยอะๆ 8,000 9,000 อะไรไม่รู้ผมเคยเข้าดู ผมว่ามันไม่น่าจะมีจริงนะครับ ก็ มันจะมีได้ไงนะครับ ก็ adpocket เนี่ยมันเป็นการเงินครับ พวกเขาให้โหลดใต้ลิงก์นะ ลองเข้าไปดูสิครับ ไม่ถึง500ถ้าคุณได้นะ พูดจริง ไม่ได้โกหกอะไร ก็ ดูดิ ตอนนั้นผมโหลด ตามลิงก์อันนั้นผมโหลดใต้ลิงก์ของบี้เดอะสกา เขาบอกว่าจะได้400แต้ม400แต้มจริงๆครับผมแลกไปแล้วด้วย ได้แค่นั้นแหละครับก็ไม่มี 9,999 อย่างที่เขาพูดนะครับ เขาพูดก็เพื่อโหลดใต้ลิงก์น่ะเขาพูดเพื่อ เขาจะได้เพิ่มแต้ม ค่าชวนเพื่อนไงครับ ก็ ผมพูดจริงนะครับ หรือท่านใดที่ยังไม่โหลดก็โหลดใต้คลิปผมก็ได้นะครับผมมีลิงก์ก็เพราะ ผมอยากได้100แต้มคุณก็จะได้ เท่าไหร่นะ200แต้มประมาณนี้แหละครับไม่มีโกงนะครับใต้ลิงก์เนี่ย เป็นแค่การชวนเพื่อน ก็จะได้แต้มเพิ่มผมไม่โกหกนะครับใครอยากโหลดก็แล้วแต่ครับอยู่ใต้คลิป ต้องเป็นลูกค้าใหม่เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้เพิ่ม มันจะล็อกบัญชีเดียวด้วย แอปนี้ เป็นแอปปลดล็อกหน้าจอได้เงินนะครับนี่ครับ lock screen ก็มีเรื่องจะพูดเท่านี้แหละครับ ก็ไม่มีโกงไม่มีแฮกจริงๆนะครับผมก็จะมาบอกแค่นี้